สวัสดีค่ะหญิงค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ รหัสพนักงาน ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจข้อมูลรถยนต์ฟอร์ดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรศัพท์หาหญิงได้เบอร์โทรศัพท์หญิง ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า ค่ะ หรือจะ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่หญิงขึ้นไว้ด้านบนนี้ก็ได้นะคะ วันนี้ค่ะหญิงนำรถ Ford Everest นะคะ รุ่นนี้จะเป็น Wildtrak ค่ะ สี่คูณสี่ เกียร์ไฟฟ้า สิบ สปีดนะคะ ราคาจำหน่ายของเขา หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ ตัวเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร รุ่นนี้จะเป็น bi-turbo นะคะ หรือว่าเทอร์โบคู่ กำลังแรงม้าของเขาจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งแบบแจ่มๆเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงพาชมว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างค่ะ มาชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่กระจังหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าหญิงเปลี่ยนใหม่นะคะ ใช้กระจังหน้าของ King Series นะคะ ตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำเงานะคะ ฟอนต์ตัวอักษร F O R D Ford นะคะ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ติดเพิ่มนะคะ เป็นดำตัดกับน้ำเงินแบบนี้นะคะ ตัวสติกเกอร์เนี่ยสามารถ request สีได้เลยนะคะ ตัวกระจังหน้ามาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดสีขาวนะคะ ตัวไฟ แอล อี ดี เนี่ยเลือกได้ว่าจะเอาสีขาวหรือสีส้มนะคะ แล้วก็ด้านข้างจากกระจังเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี รูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ Everestwildtrak จะมีกล้องหน้ารถมาแล้วนะคะ มีกล้องหน้าพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดมีให้นะคะ ด้านหน้า แล้วก็ด้านล่างนะคะ หญิงใส่เป็นตัวสเกิร์ตของ Victor นะ คันนี้หญิงเลือกทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ด้านล่างคำว่า Victor นะคะ รุ่น Everestwildtrak นะคะ หูลากจูงเขาจะมีให้สองข้าง รุ่นนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยด้านหน้านะคะ มีเตือนกันชนหน้า มีเบรกอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบตรวจจับคนเดินถนนให้ด้วยนะคะ มาค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ รุ่น Everestwildtrak เนี่ย ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ เขาจะมาพร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบป้องกันไฟแยงตาให้ด้วยนะคะ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะคะ รูปทรงตัว C clamp แบบนี้นะ แล้วก็หญิงเสริมหล่อนะคะ หญิงครอบไฟหน้าสีดำเงาแบบนี้ให้ด้วย หญิงใช้ตรงรุ่นของตัว Everest เลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ มาดูด้านข้างกันต่อนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ หญิงมีติดซุ้มล้อเพิ่มขนาด สี่ นิ้วนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นฟันเฟืองนะ หญิงเลือกใช้เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะ เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะคะ ตัวยางเนี่ยหญิงเลือกใช้เป็นยางดีเซนติไทนะคะ รุ่นนี้จะเป็นยางรุ่น อาร์ ที นะคะ หรือว่า Rock Terrain นั่นเองนะคะ ตัวยางของเขาดอกจะใหญ่กว่ารุ่น เอ ที นะคะ ตัวซีรีส์ยางจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ จับคู่มากับล้อแม็กอะตอนนี้เป็นลายยอดนิยมช่วงนี้เลยนะคะ เป็นจะเป็นลายก้านวายใหญ่สีดำแบบนี้เลยนะคะ มาดูต่อกันที่ด้านข้างรถ ตัวด้านข้างนะคะก็อ่ะกระจกมองข้างก่อน กระจกมองข้างก็ของเขาจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกเป็น แอล อี ดี รุ่นนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงกระจกด้านข้างจะมีไฟกระพริบตรวจจับจุดบอดให้ด้วย แล้วก็จะมีระบบตรวจจับออกจากช่องจอดให้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านบนราวหลังคาของรุ่น Wildtrak จะต่างจากตัวไทเทเนียมนะคะ รุ่น Wildtrak ราวหลังคาเขาจะเป็นทรงสูงแบบนี้นะ เป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวมือจับก็จะมี keyless ที่มือจับด้วยนะ คันนี้หญิงเพิ่มเติมเป็นเบ้ากันรอยสีดำเงาให้ด้วยนะคะ บันไดข้างเขามาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สีดำตัดขอบด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายรถก็ตัวนี้ครอบฝาถังน้ำมันเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นสีดำเงาเพื่อช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดฝาถังนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวไฟท้ายของรุ่นนี้เป็น แอล อี ดี แบบ Signature นะคะ ไฟจะติดเต็มดวงแบบนี้เลยนะ คันนี้หญิงเพิ่มเติมนะคะ หญิงมีติดคาดไฟท้ายให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นคาดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ เวลาเราเหยียบเบรกตรงนี้ไฟจะขึ้นเป็นสีแดง แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังไฟก็จะขึ้นเป็นสีขาวด้วยนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะมีกล้องมองหลังมาจากโรงงานให้แล้วนะคะ กล้องจะอยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมกับตัวกันชนท้ายเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์กระยะ สี่ จุดให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะติดตั้งด้านหลังเป็นตัวชุดสเกิร์ตวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ เลือกทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวท่อเนี่ยหญิงจะทำเป็นสีโครเมียมนะคะ ท่อเนี่ยก็จะเลือกเป็นทรงเลขแปดแบบนี้เลย ท่อคู่แต่เป็นท่อหลอกนะคะ จะไม่ใช่ท่อของแท้เป็นท่อไม่ใช่ท่อเขาเองนะ แล้วก็ตัวฝาท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ สามารถกดแล้วก็เปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะแถวสามปรับพับเรียบแบบไฟฟ้าได้นะคะ ปุ่มกดอยู่ด้านข้างนี้นะคะ จะมี L กับ R นะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะแถวสองก็สามารถปรับพับเรียบได้เช่นเดียวกันนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการขนของได้เยอะเลยนะ โอเค เบาะแถวสองเขาจะมีกระจังหน้ากันอีกก็เลยไม่ได้สาธิตวิธีการปิดวิธีการพับให้ดูนะคะ อ่ะเวลาปิดปิดตรงนี้นะ แบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวหญิงพาไปดูภายในของรุ่นนี้กันต่อค่ะ แผงด้านในของรุ่น Everest Wildtrak นะคะ ตรงข้างประตูเนี่ยเขาจะหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ของตัวรุ่น Wildtrak เลย แล้วก็จะมีไฟ Welcome นะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ รุ่น Everest Wildtrak เนี่ยตัวเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเหลืองนะคะ แบบนี้เลยนะ สัญลักษณ์ของเขาเลย แล้วก็ในส่วนของพนักพิงเขาก็จะปักคำว่า Wildtrak แบบนี้ด้วยนะคะ ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยเขาจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ แปด ทิศทางค่ะ นี่นะคะ ตัวตัวปรับของเบาะไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ปรับได้ แปด ทิศทาง แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัย รุ่นนี้จะได้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go แล้วก็จะมีระบบรักษารถให้อยู่ในช่องจอดด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็จะสีดำเดินด้ายสีเหลืองแบบนี้นะ พวงมาลัยก็ปรับได้สี่ทิศทางค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ ก็จะเป็นจอสีแบบนี้เลยนะ แสดงมาตรวัดต่างๆของรถนะคะ แล้วก็ด้านข้างพวงมาลัยก็จะมีตัว push start มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ที่วางแก้วน้ำก็จะมาจากโรงงานเลย แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแผงควบคุมไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้ มีตัวระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็ตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้นะคะ กระจกมองหลังรุ่นนี้จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้านข้างด้วย เวลาติดตั้งกล้องบันทึกหน้าก็เสียบตรง ยู เอส บี นี้ได้เลยนะคะ จอกลางสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ จะเป็นจอใหญ่แบบนี้เลย จอทัชทัชสกรีนนะคะ แบบสีรองรับภาษาไทยค่ะ แล้วก็ยังรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ได้ แล้วก็สั่งการด้วยเสียง แล้วก็มีระบบโทรออกฉุกเฉินด้วยนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาได้ ด้านล่างมีช่องชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี Type C Type A ให้เลือกใช้ด้วยนะคะ รุ่นนี้จะได้เป็นเกียร์ไฟฟ้า สิบ สปีดนะคะ หรือว่าเกียร์ e-shifter นั่นเองนะคะ ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง หก โหมดเลยทีเดียวค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ มี Auto Start Stop แล้วก็ยังมีปุ่มปรับเป็นโหมดขับสี่ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ตัวหลังคาของเขาก็จะมีซันรูฟนะคะ สามารถเปิดซันรูฟรับลมเย็นๆด้านหน้าได้เลยนะคะ เปิดได้เฉพาะบานหน้านะคะ ระบบความปลอดภัยของรถคันนี้นะคะ ถุงลมนิรภัยมีถึง เจ็ด จุด เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี ระบบป้องกันการลื่นไถลแล้วก็ระบบป้องกันการพลิกคว่ำคือมีให้ครบเลยนะคะ รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของ สองจุดศูนย์ เลยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถยนต์ฟอร์ดไว้ใช้งานโทรหาหญิงได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์หญิง ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ โทรมาหรือว่า add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้หญิงด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ